Toyota Hilux Revo 2025 มาแล้วครับกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของกระบะพันธุ์แกร่ง ที่ครองใจชาวไทยมาอย่างยาวนานรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันขึ้นโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความบึกบึนตามสไตล์ Revo ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าใหม่ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ daylight ที่ดูทันสมัยและกันชนหน้าที่ออกแบบให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ในรุ่น 2025 นี้ยังคงมีให้เลือกทั้งแบบดีเซล 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตรเทอร์โบให้แรงบิดมหาศาลรองรับทุกงานบรรทุกและทุกสภาพถนน โดยเฉพาะในรุ่น 2.8 ลิตรที่พัฒนาใหม่ให้กำลังสูงสุดถึง 224 แรงม้า และแรงบิดกว่า 550 นิวตันเมตร ทำให้การเร่งแซงหรือไต่ทางชันเป็นเรื่องง่ายดาย ช่วงล่างของ Hilux Revo 2025 ก็ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังคงความหนึบในสไตล์รถกระบะ เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและลุยทางทุรกันดาร ด้านระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2WD และ 4WD ให้เลือกตามความต้องการของผู้ใช้งาน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังแท้นั่งสบายพร้อมระบบระบายอากาศพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการนำทาง ฟังเพลงหรือโทรออก นอกจากนี้โตโยต้ายังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่ให้มาในรุ่นสูงสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัยและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง อีกจุดเด่นที่น่าสนใจคือการเพิ่มโหมดการขับขี่ใหม่ เช่น Eco Mode และ Power Mode ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกใช้งานได้ตามสถานการณ์ ทั้งประหยัดน้ำมันหรือเรียกพละกำลังเต็มที่เวลาต้องการ ราคาของ Toyota Hilux Revo 2025 เริ่มต้นประมาณ 700,000 ปลายปลายๆไปจนถึงกว่า 1.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีและความทนทานที่ทุกคนไว้วางใจ ใครที่กำลังมองหากระบะคู่ใจไว้ใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง Toyota Hilux Revo 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามทั้งความแกร่งความสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยครบจบในคันเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car review ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ ถ้าต้องการเวอร์ชั่นสั้นลงหรืออยากเพิ่มลูกเล่นอย่างเสียงพากย์หรือสคริปต์แบบตลกๆก็บอกได้เลยนะครับ